สมน้ำหน้าภาษาอิตาลีเรียกว่าอะไรนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาลงลึกนะคะ เนื่องจากว่าการที่เราจะไปสมน้ำหน้าใครเนี่ยนะคะ ในภาษาอิตาลีเนี่ยมันสามารถใช้ได้สองแบบนะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเปิ้ลเนี่ยไม่ได้สนับสนุนให้เราไปสมน้ำหน้าใครนะคะ แต่เนื่องจากว่ามีนักเรียนนะคะในกลุ่มในเพจของเราเนี่ยแหละค่ะถามมาก็บอกว่าโอเคหนูก็อยากจะไปล้อเล่นขำๆกับแฟน ดังนั้นหนูก็เลยอยากจะรู้ว่าคำว่าสมน้ำหน้าในภาษาอิตาลีเนี่ยเขาพูดว่ายังไงกันแน่นะคะอ่ะอย่างแรกถ้าเกิดสมมุติว่าใครเห็นโพสต์เมื่อวานแล้วนะคะ โพสต์เมื่อวานเนี่ยเปิ้ลบอกว่าคำว่าสมน้ำหน้าเนี่ยคือเราจะใช้ประโยคที่ว่า Ben ti sta Ben ti sta นะคะ ben คำนี้เนี่ยมันก็มาจากคำว่า bene ถูกไหมคะ ก็คือมันเหมาะสมกับคุณแล้วนะคะ ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็คือสมน้ำหน้านั่นแหละ ประโยคนี้เนี่ยมันจะใช้ในทางลบเท่านั้นนะคะ ดังนั้นอะไรที่มันเหมาะสมกับคุณนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าสิ่งสิ่งนั้นมีความหมายในเชิงลบนะคะ เราจะใช้ Ben ti sta นะคะ แต่ยังไม่จบนะคะ เนื่องจากว่ามีนักเรียนของเราเนี่ยแหละในเพจนะคะ เพื่อนๆของเราถามมาเหมือนกันนี่แหละว่าครูเปิ้ลขาแฟนหนูนะคะเขาก็บอกเขาพูดกับหนูเนี่ยเหมือนกับสมน้ำหน้าเหมือนกันนะคะ แต่เขาใช้อีกประโยคนึงก็คือ Ti sta bene นะคะ Ti sta bene นะคะ มันเป็นประโยคที่มีความหมายคล้ายกัน แต่ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะคะ Ti sta bene เนี่ยอ่ามันจะเป็นประโยคที่อ่าประโยคที่ใช้ในความหมายแบบตรงๆ เป็นประโยคตรงๆนั่นเองนะคะ ซึ่งเวลาที่เราใช้ประโยคที่ว่า Ti sta bene อันนี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้สองความหมายคือความหมายในเชิงลบแล้วก็ความหมายในเชิงบวก สมมตินะคะเราอยากจะบอกว่าอ่าเธอใส่ชุดนี้สวยจังเลย อันเนี้ยเราจะบอกว่ามีความหมายในเชิงบวก ถูกไหมว่าชุดนี้เนี่ยเธอใส่สวยมันเหมาะสมกับเธอนะ ผ้าพันคออันนี้ที่เธอใช้เนี่ยมันเหมาะสมกับเธอนะ อันนี้เนี่ยเราจะใช้ Ti sta bene ที่มีความหมายในเชิงบวกนะคะ และก็เราต้องดูบริบทด้วยว่าในบางสถานการณ์เนี่ยเราสามารถใช้ในความหมายเชิงลบก็คือใช้ในการสมน้ำหน้าได้เหมือนกันนะคะ ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันเหมาะกับเธอแล้วแหละ แต่ใช้ในเชิงลบนะคะอ่ะมาถึงตรงนี้ตามทันไหมเอ่ย ตามทันไหมคะ เปิ้ลขอสรุปให้ก่อนเนาะการที่จะบอกว่าสมน้ำหน้าเนี่ยมันสามารถใช้ได้สองประโยค ซึ่งมันแค่เป็นคำที่สลับที่สลับทางกันนะคะอ่ะอย่างแรกเรารู้เลยว่าคำว่า ben ti sta คือใช้ในแบบสุภาษิตคำพังเพย แบบนี้เนี่ยเราจะใช้ในความหมายเชิงลบเท่านั้น แปลว่าใช้ในความหมายว่าสมน้ำหน้าเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะบอกว่า ti sta bene อันนี้เนี่ยเราจะต้องดูบริบทด้วยว่าในสถานการณ์นั้นๆเนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่เขาชมหรือว่าเขาสมน้ำหน้านั่นเองนะคะ ต้องเลือกใช้ให้ถูกนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ สมมุติว่าอ่ะเปิ้ลมีผ้าพันคอเนาะสมมุติว่าผ้าพันคอผืนนี้เนี่ยมันเหมาะกับเปิ้ลนะคะ แล้วเพื่อนๆหรือว่าคุณเนี่ยอยากจะชมเปิ้ลเนาะเราก็สามารถบอกได้ว่า Ti sta bene questa sciarpa นะคะผ้าพันคอผืนนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับคุณ คือมันเหมาะสมกับคุณแล้วก็คือใส่แล้วดูดีนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะคะ เราจะเห็นว่า sciarpa ผ้าพันคอเนี่ยนะคะ เขาเป็นประธานของประโยคเนาะแล้วก็เพราะว่ามันเนี่ยเหมาะสมกับคุณดังนั้นคุณเนี่ยก็เลยเป็นกรรมนะคะ พอเป็นกรรมแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าประโยคนี้เนี่ยเราสามารถสลับที่สลับทางกันได้นะคะอ่ะเรายังสามารถใช้ได้เป็น Questa sciarpa ti sta bene นะคะผ้าพันคออันเนี้ยมันเหมาะกับคุณนะ หรือว่าก่อนหน้านี้คือคุณเหมาะสมกับผ้าพันคออันนี้นะ ถูกไหมคะ ดังนั้นมันสามารถสลับกันได้นะคะ มาดูตัวอย่างอื่นๆกันบ้างนะคะ อย่างเช่น Questi vestiti ti stanno bene อ่าเห็นอะไรไหมคะ vestiti อยู่ในรูปของพหูพจน์ดังนั้น มันเหมาะสมกับคุณ คือพวกมันเหมาะสมกับคุณดังนั้นจาก sta กลายเป็น stanno นะคะ เพราะว่า vestiti มันเป็นประธานของประโยคเนาะดังนั้น เราสามารถสลับที่อ่าสลับที่กันได้เป็นยังไงคะ ไหนใครลองเขียนตอบในใจก่อนก็ได้นะอ่าเราสามารถสลับที่สลับทางนะคะ กลายเป็น ti stanno bene questi vestiti นะคะอ่ะมาลงกันที่รองเท้าบ้างนะคะอ่ะรองเท้าเวลาที่เราเรียกรองเท้าเนี่ยเราก็เรียกกันอยู่ในรูปของพหูพจน์เพราะว่ารองเท้ามันเป็นรองเท้าสองข้างถูกไหมคะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดมันไม่เข้ากับคุณมันไม่เหมาะสมกับคุณเนี่ยคือคุณเนี่ยใส่แล้วไม่สวยนั่นเองนะคะ เราก็จะสามารถบอกได้ว่า queste scarpe non ti stanno bene นะคะ หรือสลับเอา สลับเอาสลับที่สลับทางนะคะ สร้างเป็นอีกประโยคนึงนะคะ มีความหมายเหมือนกันก็คือ Non ti stanno bene queste scarpe นะคะ ทั้งสามประโยคนี้นะคะเป็นการใช้ Ti sta bene คือมันเหมาะสมกับคุณ ซึ่งเราต้องดูด้วยว่าสถานการณ์ไหนที่เราใช้ในเชิงบวก แล้วก็สถานการณ์ไหนเราใช้ในเชิงลบนะคะ ส่วนถ้าเกิดเราอยากจะบอกว่าสมน้ำหน้าเนี่ยมันเป็นความหมายในเชิงลบอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ในรูปแบบของสุภาษิตคำพังเพยก็คือ Ben ti sta นะคะ Ben ti sta อันนั้นเลยนะคะ ก็ในตัวอย่างที่เปิ้ลให้ไปนะคะ ก็เปิ้ลบอกว่า Te l'avevo detto นะคะ l'avevo เราอ่านรวบคำนะ ฉันบอกคุณแล้วไงนะคะ Te l'avevo detto นะคะ Ben ti sta นะคะ ฉันบอกคุณแล้วไง สมน้ำหน้าไหมล่ะ ถูกไหม เราก็จะใช้ในอารมณ์แบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถบอกได้ด้วยว่า Ti sta bene เพราะว่า มันอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถใช้ในเชิงลบได้อยู่แล้วนะคะอ่ะแล้วก็มีเพื่อนๆของเราบางคนนะคะคอมเมนต์มานะคะบอกว่า หนูเคยใช้แต่ l'avevo นะคะ แต่ไม่ได้ใช้ te นะคะ ถ้าเกิดเปิ้ลเดาสิ่งที่น้องอยากจะสื่อถูกนะคะ ไม่ได้ใช้ te l'avevo detto แต่ใช้ l'avevo detto นะคะ ถ้าเกิดเราคุยกับเขารู้เรื่องเนี่ยไม่เป็นไรนะ เราสามารถใช้ได้เหมือนกับว่าเราละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย กริยา dire นะคะ ถ้าเกิด dire มันมักจะบอกว่า dire มันคือบอกถูกไหมคะ เวลาเราบอกเนี่ยปกติแล้วเราต้องบอกกับใครสักคนอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นโดยปกติเนี่ย dire a qualcuno นะคะ บอกกับใครบางคนถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยก็คือฉันบอกบอกกับใครคะ บอกกับคุณถูกไหมคะ ก็เลยกลายเป็น te l'avevo detto นะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของคำที่บอกว่าสมน้ำหน้านะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในกรณีนี้เนี่ยเปิ้ลอยากจะให้เรารู้ไว้ก็พอนะคะอ่ะแต่ว่าการจะนำไปใช้นั้นเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยแนะนำให้เราพูดแบบไม่ไม่เพราะไม่สุภาพเนาะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เปิ้ลก็ต้องไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าเร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เช้าเช้า